การประเมินระดับคุณภาพ โรงเรียนคุณธรรมสบทระดับ 3 ดาว ปีการศึกษา 2565 ข้อมูลด้านบริบทเบื้องต้น สภาพแวดล้อม โรงเรียนบางตะบูนวิทยาตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านบางตะบูน ตำบลบางตะบูน อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ตั้งอยู่ในชุมชนบางตะบูน ติดปากอ่าวบางตะบูน ซึ่งมีสภาพแวดล้อมเป็นชุมชนประมง ทำให้คนในชุมชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมง บรรยากาศของโรงเรียน โรงเรียนมีพื้นที่ประมาณ 40 ไร่ บริเวณด้านหลังของโรงเรียนเป็นป่าชายเลน ซึ่งมีพื้นที่ติดกับอ่าวไทย มีอาคารเรียน1หลัง จำนวนห้องเรียน 6 ห้อง อาคารฝึกงาน 1 หลัง อาคารเรือนอนสำหรับรับค่ายป่าชายเลน 1 หลัง มีแหล่งเรียนรู้ประจำโรงเรียนได้แก่ ศูนย์อนุรักษ์และศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลน สภาพชุมชนใกล้เคียง เป็นชุมชนที่มีบ้านเรือนติดกับทะเลอ่าวไทย เป็นชุมชนปลายน้ำ บ้านเรือนส่วนใหญ่ตั้งอยู่ริมสองฝั่งคลอง ประชากรส่วนใหญ่จึงประกอบอาชีพประมง อีกทั้งชุมชนบางตะบูนยังมีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ป่าชายเลน เช่นโปร่งแดง โกงกาง ตะบูน แสม ทำให้ที่นี่มีอีกอาชีพหนึ่งที่สำคัญคือการเผาถ่าน ซึ่งเป็นอาชีพหนึ่งของชุมชนมาอย่างยาวนาน สถานการณ์เสี่ยง หรือปัญหาด้านคุณธรรมของโรงเรียน โรงเรียนตั้งอยู่ในเขตชุมชนที่ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมง ทำให้ผู้ปกครองของนักเรียนส่วนใหญ่มีอาชีพประมง ทำงานช่วงกลางคืนและเช้ามืด ผู้ปกครองไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนมาโรงเรียนสาย ไม่ทันเข้าแถวเคารพธงชาติ พื้นฐานครอบครัวของนักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะค่อนข้างลำบากถึงปานกลาง ขาดความพร้อมในเรื่องการเรียน ส่งผลให้นักเรียนขาดเป้าหมายในการศึกษาต่อและการดำเนินชีวิต อีกทั้งส่งผลให้นักเรียนเกิดปัญหาด้านพฤติกรรม ได้แก่ นักเรียนทำผิดกฎระเบียบวินัยของโรงเรียน ไม่มีสัมมาคารวะ ไม่มีความพอเพียง ขาดความกระตือรือร้นในการเรียน ขาดความรับผิดชอบ เป็นต้น ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมาจากปีการศึกษาที่ผ่านมา ประกอบกับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ทำให้นักเรียนดำเนินชีวิตประจำวันอยู่ที่บ้านมากขึ้น ใกล้สื่อโซเชียลมากขึ้น นักเรียนได้รับการพัฒนาและส่งเสริมด้านคุณธรรมไม่ต่อเนื่อง จึงทำให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ข้อที่ 1 มีความรับผิดชอบ เช่น ผู้บริหารเอาใจใส่ในการบริหารงาน นิเทศการทำงานปฏิบัติงานของครู วางแผนกำหนดแนวปฏิบัติงานอย่างชัดเจนและเป็นระบบ ครู ส่งงานที่ได้รับมอบหมายตรงตามกำหนด มุ่งมั่นในการทำงานและเข้าสอนตรงเวลา เตรียมแผนการสอนและเตรียมการสอนทุกครั้ง นักเรียน ขยันและตั้งใจเรียน ทำงานที่ได้รับมอบหมาย ทำความสะอาดห้องเรียน และทำเขตรับผิดชอบ เป็นต้น ข้อที่ 2 มีวินัย เช่น ผู้บริหารตรงต่อเวลาและไม่เบียดเบียนเวลาราชการ แต่งกายสุภาพเหมาะสมถูกกาลเทศะ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ครู ตรงต่อเวลาและไม่เบียดเบียนเวลาราชการ แต่งกายสุภาพเหมาะสมถูกกาลเทศะ และเป็นแบบอย่างที่ดี นักเรียน มาโรงเรียนทันตามเวลาที่กำหนด วางรองเท้าเป็นระเบียบ เดินเข้าแถวและเข้าแถวเป็นระเบียบ ปฏิบัติตามข้อตกลงและกฎระเบียบของโรงเรียน เป็นต้น ข้อที่ 3 มีจิตอาสารักสิ่งแวดล้อม เช่น ผู้บริหารเสียสละอุทิศเวลาส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียนและชุมชน ประหยัดน้ำ ไฟ และทรัพยากร ครู เสียสละแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียนและชุมชน ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน นักเรียน เสียสละ มีน้ำใจ แบ่งปัน และช่วยเหลือเพื่อน พี่น้อง พ่อแม่ และครู ช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียนและชุมชน เป็นต้น วิธีการกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ 1. การสื่อสารสร้างความเข้าใจ มีการประชุมระหว่างผู้บริหาร ครู และนักเรียน ในการดำเนินงานร่วมกัน 2. การสร้างแกนนำ มีการคัดเลือกครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ ทำหน้าที่อบรมและพัฒนางานโรงเรียนคุณธรรม 3. ประชุมระดมสมอง เพื่อกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกร่วมกัน และกำหนดคุณธรรมเป้าหมายร่วมกัน 4. การจัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ร่วมกัน การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ตามเกณฑ์ระดับ 3 ดาว 1. โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 3 ดาว โดยได้ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 1 ดาว เมื่อวันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2561 และผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 2 ดาว เมื่อวันที่ 11 มีนาคม พ.ศ.
3 2. โรงเรียนมีการรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ตามตัวชี้วัดทุกข้อ 3. โรงเรียนดำเนินการยกระดับโดยการจัดกิจกรรมในระดับ 2 ดาวครบทุกข้อ โดยมีการกำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ มีผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ได้ดำเนินการกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ต่อเนื่อง จากปีการศึกษา 2563 ซึ่งโรงเรียนได้กำหนดคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ของผู้บริหาร ครู และนักเรียน ได้แก่ มีความรับผิดชอบ มีวินัย และมีจิตอาสารักสิ่งแวดล้อม เพื่อมุ่งแก้ไขประเด็นปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และมุ่งเน้นให้เกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์อย่างถาวร 4. โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ การจัดทำโครงการสร้างคนดี 4 บตว. เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบ ได้แก่ แบบตรวจเขตรับผิดชอบตอนเช้า แบบตรวจห้องน้ำตอนกลางวัน และแบบตรวจการทำความสะอาดห้องเรียนหลังเลิกเรียน เขตรับผิดชอบก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติ เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนแต่ละระดับชั้นได้ร่วมกันวางแผนพัฒนาบริเวณโรงเรียน ให้สะอาดน่าอยู่ สวยงามและไม่มีขยะ มีคณะกรรมการนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รับผิดชอบ และอยู่ภายใต้การดูแลของครูที่ปรึกษาของแต่ละระดับชั้น มีวัตถุประสงค์ เพื่อปลูกฝังลักษณะนิสัย รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมแก่ผู้เรียน ให้นักเรียนมีนิสัยรักความสะอาด ความเป็นระเบียบ รู้จักหน้าที่ มีความรับผิดชอบ และฝึกปฏิบัติการทำงานเป็นกลุ่ม เกิดจิตสาธารณะในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน ผลการดำเนินงานคือ นักเรียนแต่ละระดับชั้น80%มีเขตพื้นที่รับผิดชอบด้วยความภาคภูมิใจและเต็มใจ ทำให้บริเวณต่างๆในโรงเรียนสะอาดและน่าอยู่ยิ่งขึ้น นักเรียนมีนิสัยรักความสะอาด ความเป็นระเบียบ รู้จักหน้าที่ มีความรับผิดชอบ นักเรียนมีกระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม เกิดจิตสาธารณะในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน เขตรับผิดชอบห้องน้ำนักเรียน เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มที่จัดไว้โดยการคละระดับชั้น ร่วมกันวางแผนพัฒนาห้องน้ำให้สะอาดน่าอยู่ สวยงามและไม่มีขยะ ภายใต้การดูแลของครูเวรประจำวัน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักถึงอันตรายในการใช้ห้องน้ำที่สกปรก มีพฤติกรรมการใช้ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ เสริมสร้างสุขนิสัยในการใช้ห้องน้ำที่ดี มีจิตอาสา มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนให้น่าอยู่ ให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ด้วยการช่วยกันรักษาความสะอาดของห้องน้ำ ให้สะอาดและปราศจากกลิ่น ผลการดำเนินงาน นักเรียนร้อยละ 80 มีจิตอาสาในการให้ความร่วมมือรักษาความสะอาด มีสุขนิสัยในการใช้ห้องน้ำที่ดี และมีห้องน้ำที่สะอาดขึ้น ปราศจากกลิ่น เขตรับผิดชอบห้องเรียน เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนแต่ละระดับชั้น ได้ร่วมกันวางแผนพัฒนาห้องเรียน ทำความสะอาดห้องเรียนหลังเลิกเรียน ให้ห้องเรียนสะอาดอยู่เสมอ ปิดไฟ ปิดพัดลม เพื่อประหยัดพลังงาน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ให้นักเรียนมีระเบียบวินัยและตรงต่อเวลา ให้นักเรียนมีความตระหนักในการรักษาของใช้ส่วนรวม ผลการดำเนินงาน นักเรียนร้อยละ 90 มีห้องเรียนที่สะอาด นักเรียนตระหนักถึงการเสียสละและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความรับผิดชอบในตนเองมากขึ้น รู้จักความสามัคคี และเห็นคุณค่าของการทำงานร่วมกัน 5. โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม โดยการสร้างเป็นแผนภูมิ หรือบางตะบูนโมเดล เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม ของโรงเรียนบางตะบูนวิทยา 6. โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น แผ่นพับ วารสาร หนังสือ และอื่นๆ เช่น การเผยแพร่ในเฟซบุ๊กของโรงเรียน กลุ่มไลน์ห้องเรียนของแต่ละห้อง กลุ่มไลน์รวมผู้ปกครอง มีการประชาสัมพันธ์หน้าเสาธงตอนเช้า การจัดนิทรรศการ การเปิดบ้านวิชาการ กิจกรรมแนะแนวโรงเรียนเครือข่าย และการเผยแพร่โรงเรียนเครือข่าย คือโรงเรียนวัดปากอ่าวและโรงเรียนวัดปากลัด รวมถึงการเผยแพร่กิจกรรมด้านจิตอาสาอนุรักษ์ป่าชายเลน ให้แก่โรงเรียนที่สนใจทั่วประเทศ ได้ศึกษาดูงานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าชายเลน 7. โรงเรียนมีการสร้างเครือข่าย 7.1 โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน โดยการประชุมชี้แจง ให้ครูทุกคนทราบถึงแนวทางในการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.
มีการค้นหาปัญหา สาเหตุ และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ร่วมกัน มีการจัดกิจกรรมร่วมกัน และช่วยกันแก้ปัญหาของผู้เรียน เช่น กิจกรรมตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมหน้าเสาธง และกิจกรรมของครูที่ปรึกษา เป็นต้น 7.2 โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โดยการพัฒนาคุณธรรมอัตลักษณ์ข้อที่ 3 การมีจิตอาสารักสิ่งแวดล้อม โดยการรับค่ายอนุรักษ์และศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลน จากโรงเรียนทั่วประเทศ มีการสร้างเครือข่ายร่วมกัน เผยแพร่ความรู้ด้านการอนุรักษ์ป่าชายเลน ส่งเสริมการอนุรักษ์ป่าชายเลน เช่น การปลูกป่าทดแทน การเก็บขยะบริเวณป่าชายเลน การให้ความรู้ด้านป่าชายเลน และการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น 7.3 โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก เช่น การสร้างเครือข่ายกับเทศบาลตำบลบางตะบูน การสร้างเครือข่ายกับหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลชายฝั่ง ศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเล ให้เข้ามาอบรมให้ความรู้ ขยายผลกับนักเรียนทุกเทอม และการสร้างเครือข่ายกับรายการทุ่งแสงตะวัน ในการถ่ายทอดความรู้ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นต้น 7.4 โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนา เช่น วัดปากอ่าว วัดเพชรสุวรรณ และวัดปากลัด เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณธรรมของนักเรียนในโรงเรียน ให้นักเรียนสืบทอด และเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาต่างๆ เช่น กิจกรรมเข้าพรรษา กิจกรรมวันมาฆบูชา กิจกรรมวันวิสาขบูชา โดยมีการจัดกิจกรรมเช่น นิมนต์พระมาตักบาตรที่วัด การไปเวียนเทียนที่วัด เป็นต้น 8. โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม 8.1 การนำตัวแทนนักเรียนเข้าอบรมโครงการเยาวชนสร้างชาติ ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความดี ความเก่ง ความกล้า และนำเอาความรู้ที่ได้รับกลับมาถ่ายทอดให้กับนักเรียนในโรงเรียน 8.2 การจัดโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรม ประจำปีการศึกษา 2565 เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์เพิ่มมากขึ้น 8.3 โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมอื่น ๆ เพื่อพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม เช่น การนำทำกิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้า การเชิญชวนนักเรียนในโรงเรียนให้ร่วมกิจกรรมโครงงานคุณธรรม 9. โรงเรียนมีโครงงานคุณธรรม เป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ โดยมีการจัดทำโครงงานคุณธรรม คละกลุ่มแต่ละระดับชั้น เนื่องจากมีจำนวนนักเรียนน้อย และให้นักเรียนชั้นม.1 ถึงม.6 ได้ร่วมกันคิดและลงมือปฏิบัติจริงในการแก้ปัญหาร่วมกัน ให้สะท้อนคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยมีโครงงานของครูทั้งหมด 3 โครงงาน และมีโครงงานของนักเรียนทั้งหมด 7 โครงงาน โครงงานคุณธรรมของนักเรียน ได้แก่ โครงงานห้องน้ำสดใสหัวใจวิ้งวิ้ง โครงงานห้องเรียนใสปิ๊ง โครงงานวินัยดีเริ่มด้วยการสวมหมวกนิรภัย โครงงานวินัยดีเริ่มต้นที่หน้าเสาธง โครงงานแต่งกายดูดีชีวีสุขสันต์ โครงงานวางรองเท้าให้เป็นระเบียบ โครงงานบตว.น่าอยู่เริ่มด้วยสองมือเรา โครงงานคุณธรรมของผู้บริหารและครู 1. โครงงานห้องเรียนสะอาดปราศจากขยะ 2. โครงงานเช้านี้ที่เสาธง 3. โครงงานจิตอาสาพัฒนาเยาวชน รู้รักป่าชายเลน 10. ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ บางตะบูนวิทยาโมเดล กิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ เช่น การทำเขตรับผิดชอบของนักเรียน โครงการแต่งกายเรียบร้อยดูดีสร้างเกียรติเหล่านี้ให้บตว กิจกรรมหน้าเสาธง การส่งเสริมด้านวิชาการ การส่งเสริมด้านกีฬา และการส่งเสริมด้านความกล้าแสดงออก กิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีวินัย เช่น โครงการสร้างคนดี 4 บตว การมีวินัยในการร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง โครงการสวมหมวกกันน็อก กิจกรรมตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมตามระบบงานกิจการนักเรียน เช่น การตรวจผม การเช็คเวลาเรียน การตรวจเครื่องแต่งกายหลังเข้าแถว ครูเวรตรวจความเรียบร้อยหน้าโรงเรียน การเดินแถวขึ้นห้องเรียน การเต้นออกกำลังกายด้วยเพลงบาสโลป เป็นต้น กิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เช่น การส่งเสริมให้นักเรียนทิ้งขยะถูกที่และแยกขยะถูกต้อง การส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสา ช่วยเหลือเพื่อน พี่น้องและครู การส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสาด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าชายเลน การเป็นเยาวชนรักป่าชายเลน และการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นต้น 11. นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ จากการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.อย่างต่อเนื่อง เช่น รางวัลระดับประเทศ รางวัลนักเรียนพระราชทานระดับชมเชย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีกิจกรรมดีเด่นด้านที่ 3 คือ รางวัลนักเรียนดีเด่น โครงการสร้างคนดี 4 ปตว ประจำปีการศึกษา 2563 จากการเป็นนักเรียนแกนนำ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ 12 นักเรียนจัดตั้งกลุ่ม ชุมนุม ชมรมตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมด้านคุณธรรม เช่น การจัดตั้งกลุ่มเยาวชนรักป่าชายเลน มีการดำเนินงานในการอนุรักษ์ ถ่ายทอดความรู้ด้านป่าชายเลนและภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้กับผู้ที่สนใจทั่วประเทศ การทำผ้ามัดย้อม การปลูกป่าชายเลน ซึ่งสอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ด้านการมีจิตอาสารักสิ่งแวดล้อม 13 นักเรียนสามารถนำเสนอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม ขยายผลภายในโรงเรียน เช่น การนำเสนอผลการทำโครงงานคุณธรรมของทุกวัน ในตอนเช้าหลังเข้าแถวเคารพธงชาติ เพื่อให้นักเรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงที่มากขึ้น 14 โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงาน ตามโครงการด้านคุณธรรม หรือกิจกรรมด้านคุณธรรม เช่น โครงงานคุณธรรมของนักเรียน โครงงานคุณธรรมของครู การทำเขตพื้นที่รับผิดชอบตอนเช้า การทำเขตรับผิดชอบห้องน้ำ การทำเขตรับผิดชอบห้องเรียน การเข้าค่ายคุณธรรม และการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน โดยมีการประเมินผล สรุปผล และแจ้งให้นักเรียนทราบถึงผลการดำเนินงานทุกครั้ง 15 นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่า80%ของนักเรียนทั้งหมด ผลการดำเนินงาน ทั้งผลโดยตรงและผลพลอยได้ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และการลงมือปฏิบัติโครงงาน ทำงานเป็นทีมโดยใช้กระบวนการกลุ่ม รู้จักการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา เดินแถวไปเรียนเป็นระเบียบ วางรองเท้าเป็นระเบียบ พูดจาสุภาพมากขึ้น ขับรถสวมหมวกนิรภัย มาโรงเรียนทันเข้าแถวเคารพธงชาติ ส่งงานตรงเวลา ทิ้งขยะที่จัดเก็บ และรักษาความสะอาด ช่วยเหลืองานโรงเรียนด้วยความเต็มใจ รับประทานอาหารกลางวันเป็นระเบียบ ใช้อุปกรณ์การเรียนอย่างประหยัด ปิดไฟปิดพัดลมเมื่อไม่ใช้งาน และร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลน ผลที่เกิดขึ้นกับครู การพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และการมีส่วนร่วมในการพัฒนางาน มาทำงานและเข้าสอนตรงเวลา พูดจาสุภาพ เตรียมสื่อวัสดุอุปกรณ์ประกอบการสอน ส่งงานที่ได้รับมอบหมายตามกำหนด ช่วยเหลืองานของโรงเรียนด้วยความเต็มใจ ใช้อุปกรณ์ในการเรียนการสอนและการทำงานอย่างประหยัดตามความจำเป็น ปิดไฟปิดพัดลมเมื่อไม่ใช้งาน ออกแบบกิจกรรมบูรณาการคุณธรรมเข้ากับกิจกรรมการเรียนรู้ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร ผู้บริหารให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม บริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลาและเต็มเวลา นิเทศการเรียนการสอนตามกำหนด ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างคุ้มค่า พูดจาสุภาพและเป็นแบบอย่างที่ดี ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน จากกระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยใช้แนวคิด หลักการ รูปแบบ และวิธีการที่หลากหลาย ให้ทุกคนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกในโรงเรียน ทำให้เกิดองค์ความรู้ แนวปฏิบัติที่ดี มีบทเรียนที่ใช้เป็นแนวในการพัฒนาคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของนักเรียน ผู้ปกครองเห็นความเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมนักเรียน มีการพัฒนาตนเองด้านระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบในการเรียน การทำการบ้าน การเข้านอน การตื่นนอน เพื่อมาให้ทันเข้าแถวเคารพธงชาติ และมีการช่วยเหลืองานบ้าน ทำให้ผู้ปกครองเห็นความสำคัญ และเป็นแบบอย่างที่ดี ให้ความร่วมมือในการดูแลนักเรียนและกิจกรรมของโรงเรียนมากขึ้น ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนและหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตระหนักและเห็นความสำคัญในการพัฒนาคุณธรรมให้กับนักเรียน เป็นเยาวชนที่ดีของสังคม เข้ามามีส่วนร่วม สนับสนุนโรงเรียนในด้านต่างๆ เป็นวิทยากรให้ความรู้ในด้านต่างๆ เช่น ด้านการสาธารณสุข และการร่วมกิจกรรมกับเทศบาล การมีจิตอาสา ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ คือความร่วมมือร่วมใจกันของคนในองค์กร ทั้งผู้บริหาร คณะครู บุคลากรในโรงเรียน และนักเรียนทุกคน ส่งผลให้การทำโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นไปในทิศทางเดียวกัน มีการทำงานร่วมกันในกิจกรรมต่างๆ ทำให้ทุกคนทราบผลลัพธ์ ทราบปัญหาที่เกิดขึ้น และร่วมกันแก้ไข จนประสบผลสำเร็จ